มุกสละโสดแล้ว
มุกมุก มุก มุก
เฮ้ย ใครอะ เฮ้ยคุณ ตกมาจากข้างบนแน่เลยอะ คุณ
ตามหาภรรยาฉันให้เจอ ภรรยาฉันยังไม่ตาย
ไม่มีวี่แววว่าจะเจอเลยครับคุณอติ
ไม่จริง ภรรยาฉันยังไม่ตาย ตามหาให้เจอ
ครับ
กูบอกมึงแล้วไม่ใช่เหรออะ ว่าให้มึงทำงานหาเงินไปซื้อเหล้าให้กูกินอ่ะ ทำไมมึงไม่ทำฮะ
ข่าวด่วน ตอนนี้ภรรยาของท่านประธาน KLK Group หายตัวไป เธอมีปานรูปพระจันทร์เสี้ยวที่ข้อมือขวา หากใครพบเจอ แจ้งเบาะแสด่วนนะคะ หากใครพบเจอจะมีเงินรางวัลให้ 5 ล้านบาทค่ะ
นั่นมัน
หากใครพบเจอ แจ้งเบาะแสด่วนนะคะ หากใครพบเจอจะมีเงินรางวัลให้
กูรู้ละ
5 ล้านบาทค่ะ
กูรู้ละ
หากใคร
ว่ากูจะเอาเงิน5 ล้านได้ยังไง กูรู้แล้ว
กูไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้น และกูก็ไม่ได้บานเหมือนเขาด้วย
มานี่
มึงทำอะไรมึงทำอะไรกู มึงอย่าด้วย มึงอย่า
มึงต้องขอบคุณกูนะเว้ย ที่หลังจากเนี้ย มึงจะได้กลายเป็นคุณนายแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะหมอ
จากอุบัติเหตุทำให้ใบหน้าของคนไข้ได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยครับ คุณหมอก็เลยทำการศัลยกรรมให้ใหม่ เรื่องนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วครับ แต่ที่น่าเป็นห่วงเนี่ย ช่วงแรกคนไข้จะสูญเสียความทรงจำเป็นชั่วขณะ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ อีกสักพักหนึ่งก็ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ งั้นคุณหมอขอตัว นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เจ้านายครับ ตอนนี้มีคนแจ้งเบาะแสมาว่าพบคุณมุกแล้วครับ
จริงเหรอ ที่ไหน
ตอนนี้คุณมุกกำลังพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลกันและกันครับ
โอเค มุก
อย่ามาแตะตัวฉันนะ
ถ้ามึงทำให้มันจับได้ กูฆ่ามึงแน่
คุณคือคุณอาติแม่นกับเจ้า
ใช่ครับผมอติครับ
หมอบอกว่าคุณนายความจำเสื่อมเจ้า
มุก นี่พี่เอง พี่คือสามีของมุกไง แต่ไม่เป็นไรนะ ถ้าตอนนี้มุกยังจำพี่ไม่ได้ แต่มุกฟังพี่นะ ต่อจากนี้ไป พี่จะปกป้องมุกเอง
คุณอาติเจ้า ตอนที่ข้าเจ้าเนี่ยไปเจอคุณนาย เลือดออกเต็มตัวไปหมดเลย แถมความจำยังเสื่อมแหม คุณนายเนี่ยนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเมินขนาด แถมข้าเจ้าเนี่ยยังเสียก้ารักษาคุณนายไปนักขนาดเลยเจ้าคุณอาติ
ผมต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ที่ช่วยภรรยาของผมมาส่งที่โรงพยาบาล เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะให้เงินคุณ 5 ล้านบาท
แต่กับเจ้าคุณอาติ ขอบคุณนักๆเจ้าคุณอาติ ขอบคุณเจ้า อันข้าเจ้าลาก่อนนะเจ้า
ครับ
ตอนนี้ฉันกำลังจะหลุดพ้นจากไอ้ขี้เหล้านี่ล่ะ ฉันจะใช้ชีวิตใหม่ของฉันให้อย่างดีเลยล่ะ ขอบใจนะ ขนุน
เป็นไงบ้างอะ
เรียบร้อยเจ้าคุณขนุน คุณอาติบอกว่าจะจ่ายเงิน5 ล้านบาทให้เร็วๆนี้
แสดงละครได้ดีมากเลยนะค่าจ้างเธอ
ขอบคุณเจ้า
ไปได้ละตอนนี้ก็ได้เงิน5 ล้านมาแล้ว ที่เหลือเนี่ยก็แค่ทำให้ไอติมันหมดตัวลงไปเรื่อยๆ
ไม่เป็นไรนะ ระหว่างที่รอความทรงจำของเธอฟื้นน่ะ เดี๋ยวฉันจะดูแลเอง
ขอบคุณนะคะ
จ้ะ ข่าวด่วน ตอนนี้พบภรรยาของคุณอติเทพ ประธานบริษัท KOK Group แล้ว อยู่ที่โรงพยาบาล
ทำไม ฉันมีรอยปานเหมือนกับผู้หญิงคนนั้นเลยอะ นั่นมันฉันนี่นะ โอ๊ย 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 พี่ติ ใช่ ฉันต้องไปหาพี่ติ พี่
พี่โอ
ติ คุณ พี่ติ คุณ คุณ
ผมนึกว่าคุณจะเป็นอะไรแล้วซะอีกอ่ะ ผมเป็นห่วงคุณมากเลยนะ
พี่ติ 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 นี่มุกเองนะ พี่ติจำมุกได้ไหม มุกเอง
พี่อติคะ มุกปวดหัวมากเลยอะค่ะ
เดี๋ยวพี่พามุกไปพักผ่อนนะ บอดี้การ์ด มุกยังไม่หายดีอ่ะ อย่าให้ใครเข้าใกล้มุก เอาตัวผู้หญิงคนนี้ออกไป
พี่ติ นี่มุกเองไงพี่ติจะ พี่ติ นี่มุกเองนะ พี่ติจำมุกไม่ได้จริงๆหรอ
คุณลุกก่อนเร็ว
คุณ ฉันจำได้แล้ว ฉันชื่อมุก ฉันคือมุก และนั่นคือสามีฉัน พี่อติ เขาเป็นประธานบริษัท KOK
คุณ ผู้หญิงคนนั้นก็ภรรยาของท่านประธานไงคะ คุณดูข่าวแล้วคิดไปเองหรือเปล่าอะ
ไม่ใช่อ่ะ ฉันจำได้แล้วจริงๆ ฉันคือมุก ส่วนนั่นอ่ะ คือตัวปลอม พี่ติ ถ้าพี่ติไม่เชื่อ พี่ติดูนี่สิ นี่ไงพี่ติ มุกมีปานตรงนี้ไง พี่ติทำไม่ได้หรอ
พี่อติคะ มุกปวดหัวไม่ไหวแล้วอะค่ะมุกอยากกลับบ้านนะคะพี่อติ
ปามุกเดี๋ยวพี่พาไป
ค่ะ
พี่ติอย่าไป
ไม่ได้
พี่ติ พี่ติจำมุกไม่ได้หรอ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาร่วมงาน เชิญตามสบายเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขนุน อีนั่นมันเข้ามาในงานได้ไง
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
จับตาดูมันให้ดี อย่าให้มันป่วนนะ
ได้ จะจัดการเอง
มุก ขอโทษจ้ะ ฉันนึกว่าลูกสะใภ้
แม่ แม่ แม่ออกมาได้แล้วเหรอคะ อาการแม่ดีขึ้นแล้วใช่ไหมอัลไซเมอร์ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ แล้ว วันนี้ได้กินยาไปแล้วหรือยัง อาทิตย์ที่แล้วใครพาแม่ไปหาหมอคะ ทุกวันจันทร์น่ะมุกไม่อยู่ใครพาแม่ไปหาหมอ
นี่เธอคือหนูมุกเหรอ หนูมุกจริงๆเหรอ หนูมุก แล้วหนูหายหน้าหายตาไปไหนมาตั้งนานอ่ะ แม่คิดถึงนะ
แม่ นี่มุกเอง แต่ ที่แม่เห็นอยู่ตอนเนี้ย คือ มุกประสบอุบัติเหตุมา ใบหน้ามุกเสียหายอ่ะ มุกต้องศัลยกรรมใหม่ ไม่มีใครจำมุกได้เลยแม่แม้กระทั่งแต่พี่อติ แต่ว่าแม่จำมุกได้ใช่ไหมคะ
ได้สิ มีแต่หนูมุกเท่านั้นแหละที่พาแม่ไปหาหมอทุกวันจันทร์น่ะ
แม่ครับ เธอคนนี้ไม่ใช่มุกนะครับ ผู้หญิงที่ยืนข้างผมต่างหากคือมุก นี่เธอ มาอยู่ในงานนี้ได้ยังไงอ่ะ ออกไปจากงานนี้เดี๋ยวนี้
อติ เขาก็เข้ามาทำงานของเขาว่ามันจะเป็นอะไรไป ไม่เป็นไรหรอกลูก ไป เออ หนู มุกจ้ะ เดี๋ยวช่วยไปหยิบยาให้แม่หน่อยสิ แม่ลืมไว้ในกระเป๋าอะ
ยาอะไรอะคะ
ก็ยา โรคประจำตัวของแม่ไง
คุณแม่มีโรคประจำตัวด้วยเหรอคะ อ๋อ ใช่แล้วค่ะ คุณแม่มีโรคประจำตัวด้วย งั้นเดี๋ยวยังไงมุกไปเอายามาให้นะคะ
จ้ะ อติ แม่ว่าผู้หญิงคนนี้ ดูแปลกๆนะ
แม่ แม่คิดมากไปหรือเปล่าครับ ไม่มีอะไรหรอก
ไม่อะ ขนาดโรคประจำตัวของแม่เขายังไม่รู้เลยอะเขาจะจำไม่ได้ได้ยังไง แต่หนูแม่บ้านคนนั้นสิ รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับโรคประจำตัวของแม่เลยนะ
แม่ไม่ต้องคิดมากหรอกครับ มันไม่มีอะไรหรอก เชื่อผม
คนนั้นยังรู้เลย
คุณแม่คะ มุกว่า คุณแม่ไปนั่งพักดีกว่านะคะ เดี๋ยวมุกพาไปค่ะ คุณแม่ นี่ค่ะ เธอ ช่วยเอาน้ำไปให้คุณนายหน่อยสิ
ได้ค่ะ คุณนายคะ ดื่มน้ำก่อนนะคะ
ขอบใจจ้ะ
คุณนาย คุณนายเป็นอะไรคะ
นี่เธอเอาน้ำอะไรฉันกินอ่ะ
พี่อติคะแม่บ้านคนนี้วางยาคุณนายอะค่ะพี่อติ
แม่ แม่ใจเย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปส่งโรงพยาบาลนะครับ นี่เธอ ฉันบอกให้เธอออกจากงานไงทำไมยังอยู่ในงานอ่ะ ออกไป แม่ ทางนี้ครับแม่
ค่อยนะคะ คิดว่าตัวเองเป็นใครเหรอ ถึงกล้าเสนอหน้ามาอยู่ที่นี่หึ
ฉันก็คือมุกไง ส่วนเธอนั่นแหละเป็นใคร ทำไมหน้าเหมือนกับฉันเลยอะ
กล้าดองดีกับฉันเหรอหึ ขนุน จัดการคนนี้หน่อยสิ
จะทำอะไรฉัน
ตอนนี้คุณนายพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ ถ้าพักผ่อนให้เยอะอีกนิดนึงอาการก็จะดีขึ้นแล้วค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณหมอ
อาติ มุกล่ะลูก แม่อยากเจอมุก
แม่ครับ คนนั้นไม่ใช่มุกครับ
นี่ลูกหาว่าแม่แก่แล้วเลอะเลือนใช่ไหม แม่ไม่ได้เลอะเลือนนะ แม่สัมผัสได้ หนูคนนั้นน่ะ เป็นมุก
แม่ แม่ฟังผมนะครับ แม่ต้องทานยาตามที่หมอบอก ทานยาให้ครบ แล้วอาการแม่จะได้ดีขึ้นนะ
อติ แฟนของลูก อาจจะหน้าเหมือนมุกก็จริง แต่จิตใจเขาไม่ใช่เลย ลูกลองใช้ใจสัมผัส แล้วลูกก็จะรู้เอง ว่าคนไหนคือภรรยาตัวจริงของลูก
มุก
นี่คุณเป็นใครอย่ามาแตะตัวฉันนะ
พี่ติไม่เชื่อพี่ติดูนี่สิมุกมีปานอยู่ตรงนี้ไงพี่ติ คุณนายเป็นอะไรคะ
แม่ครับ ผมจะไปตามหามุกครับ
จัดการมาให้เรียบร้อยล่ะและอย่าให้ฉันได้เห็นหน้ามันอีก
ได้เลยครับที่รัก
ไปได้ล่ะ
เดี๋ยวก่อน
พี่อติคะ คุณแม่เป็นยังไงบ้างอะคะพี่อติ
มุก ในถังขยะ มีอะไรเหรอครับ
อ๋อ ในนี้เป็นขยะเปียกอะครับ พอดีว่ามันเหม็นมากแล้วครับผมก็เลยจะเอาไปทิ้งครับ
ใช่ค่ะพี่อติเหม็นมากเลยนะคะพี่อติอย่าไปใกล้เลยนะ คุณแม่
เธอคงตกใจมากสินะ ที่เห็นฉันมายืนอยู่ตรงนี้
คุณแม่คะคุณแม่เป็นไงบ้างอะคะ นางแม่บ้านนั้นนิสัยไม่ดีเลยนะคะกล้าวางยาคุณแม่ได้ยังไงอะมุกเป็นห่วงคุณแม่แทบแย่ค่ะเป็นไงบ้างคะคุณแม่
ลูกสะใภ้ที่อยู่กับฉันมาตั้งแต่เด็ก เขาจะคิดทำลายฉันได้ยังไง
พี่อติคะพี่อติอย่าไปเชื่ออีแก่นี่ มุกหมายถึงคุณแม่เขาเป็นอัลไซเมอร์ค่ะอาจจะมีหลงหลงลืมลืมบ้างพี่อติอย่าไปใส่ใจเลยนะคะพี่อติเชื่อมุกนะคะมุกเนี่ยรักพี่อติคนเดียวนะพี่อติเชื่อใจมุกนะคะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่อติ
หลีกไป ฉันบอกให้หลีกไปไง นี่มันหมายความว่ายังไง
พี่อติคะพี่อติต้องเชื่อมุกนะคะ อีนี่มันก็เป็นแค่แม่บ้านอะพี่อติจะไปเชื่อมันได้ยังไงดูจากหน้าตามันก็ไม่เหมือนมุกซะหน่อย
พอได้แล้ว ผมรู้ความจริงแล้ว ว่าคุณ กับผู้ชายคนนี้ สมรู้ร่วมคิดกัน
ใช่ค่ะ ฉันเป็นพยานได้ เมื่อวาน ฉันเห็นผู้ชายกับผู้หญิงคนนี้แอบคุยกันค่ะ คุณนายคะ ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ ที่เป็นคนวางยาคุณนาย
นี่หุบปากเลยนะ
พวกแกสองคนนี่มันเลวจริงๆ เตรียมตัวไปชดใช้กรรมในคุกได้เลย ไม่เป็นไรแล้วนะ ต่อจากนี้ไปอ่ะ พี่จะดูแลมุกเอง
พี่ติจำมุกได้แล้วใช่ไหม?